สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจากผมมีปัญหาทางโทรศัพท์มือถือนะครับก็เลยต้อง ขาดหายการติดต่อจาก เพื่อนๆสมาชิกเกษตรกรไปนานนะครับ วันนี้กลับมาใหม่แล้ว วันนี้จะมา พามาดูเรื่องการ ชำอ้อยนะครับอ้อยที่เห็นนี่เป็นอ้อย อ้อยอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ที่ เราทำการ เพาะต้นกล้าไว้นะครับเพาะต้นกล้าไว้แล้วก็วันนี้จะมาจับใส่ถุงดำนะครับ ก็ พอเสร็จแล้วให้มันเป็นต้นนะฮะอันนี้ต้นต้นนี้ อายุประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ เห็นไหมพอมันมีรากจะเริ่มมีรากต้นแล้ว ครับอ้อยคือมันจะมีรากข้อนะครับรากข้อจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย รากข้อถ้ามีรากข้อเนี่ย เรายังปลูกไม่ได้นะครับคืออัตราการรอดเนี่ยมันจะน้อยนะครับ ต้องรอให้มีรากต้นซะก่อนนะครับถ้ามีรากต้นอย่างเงี้ยอัตราการรอดเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่วันนี้ ในระหว่างที่จะรอส่งลูกค้าเนี่ยเพราะว่าลูกค้าเราสั่งเข้ามานะครับ ผมก็จะเอามาตัด จะลื้อขึ้นมาตัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูลักษณะการตัด นะครับ แข็ง แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าสั่งที่อยู่ทางไกลนะครับเราก็จะตัดอย่างนี้ส่งให้เลยนะครับในราคาต้นละ สิบบาทนะครับ อ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบต้นละสิบบาทไปนี้ไม่ต้องห่วงครับเนี่ย อาจใส่ถุงพลาสติกมัดปากไปแล้วก็ส่งไปทาง ไปรษณีย์นะครับสองวันสามวันก็ถึง ก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ในระหว่างที่ ลูกค้าที่มารับกับสวนนะครับทางสวนก็จะ จับลงถุงดำแบบนี้ให้นะครับนี่คือ ตัดปุ๊บนะครับเราก็จะตัดยอด ตัดยอดออกนะครับ เพื่อบังคับ ให้มันแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนที่สั่งทางไปรษณีย์ จะได้แบบนี้ไปนะครับ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่มารับกับที่สวน ก็จะบางต้นก็จะมีขึ้นสองหน่อมั่งสามหน่อสี่หน่อแล้วแต่แล้วแต่นะครับก็จะราคาเท่ากันสิบบาทเท่ากันนะครับ นี่ทางสวนก็จะ เลี้ยงไว้ให้ แต่ถ้าเกิดสองเดือนไปแล้วมันมีหน่อสี่ห้าหน่อขึ้นไปแล้วลูกค้ายังไม่มารับหรือว่ามันขายไม่หมดนะครับเราก็จะใส่ถุงขยายขึ้นก็จะขยับราคาขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อ ชดเชยกับค่าปุ๋ยค่าน้ำที่เราดูแลไว้ให้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับนี่คือเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบเราส่ง ต้นละถ้าอย่างนี้สิบบาทนะครับแต่ถ้ามารับกับสวนก็สิบบาทเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นอ้อย สิงคโปร์เนี่ยแต่ตอนนี้เรามีไม่เยอะสิงคโปร์นะครับถ้าลูกค้าคนไหนสั่งแล้วก็จะ ถ้าอยากได้แบบนี้ต้องรอนะครับ คือคือคือทางสวนเนี่ยมีมีมี มีความตั้งใจว่าถ้าของเรา ไม่รอดตายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะไม่ส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเงินทุกบาทคุ้มค่ากว่าจะหามาได้นะครับเพราะฉะนั้นทางสวนเนี่ยจะเลี้ยง จนได้แบบนี้ ถึงจะส่งให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องมั่นใจว่า ถ้าคุณได้จากสวนเราไปแล้ว อ้อยคุณรอดตายแน่นอนนะครับ และถ้าลูกค้ามีเวลามารับอย่างนี้นะครับสำหรับอ้อยอ่าสิงคโปร์ก็ต้นละยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับคือส่งทางไปรษณีย์ก็จะส่งแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้ามารับกับสวนก็จะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะมีแตกกอขึ้นมาแล้วสามหน่อหรือสี่หน่อหรือไม่แตกกอก็แล้วแต่แต่ยังไงคุณก็มีกำไรนะครับถ้าแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นถุงอย่างนี้นะครับ โอกาสที่จะชะงักการเจริญเติบโตนี้จะไม่มีนะครับคุณจะปลูกปุ๊บถอดถุงดำปลูกก็โตต่อเนื่องเลยนะครับนี่เป็นการเพาะต้นกล้าส่งต้นกล้าสำหรับเตรียมพร้อมสำหรับส่งให้ลูกค้าของทาง บ้านสวนเรคคอร์ดของเรานะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักมานะครับทางทางด้านล่าง ทางด้านล่างเฟซนะครับทักข้อความเข้ามานะครับหรือจะโทรศัพท์ก็หมายเลขที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า แปด นะครับ ทางบ้านสวนเรคคอร์ดของเรานะครับ คืออ้อยเนี่ยต้องสั่งล่วงหน้านะครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าลูกค้าออเดอร์ไม่มาเราก็จะจะไม่ทำไว้นะครับอ้อยนะครับเพราะว่า งานเราลดมือเราทำคนเดียวนะครับ ถ้าสั่งก็ในระหว่างที่สั่งเนี่ยคุณก็เตรียมหลุมเตรียมพื้นที่ไว้นะครับ นี่ก็ประมาณสองเดือนนะครับจะออกราก จะออกรากอ่า รากต้นเรียบร้อยแล้วคือ รอดตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณจะปลูกยังไงคุณก็คุ้มค่าตังค์นะครับ แล้วถ้ามีเวลาก็วิ่งมาเอาจะทำแบบนี้ไว้ให้นะครับทางสวนก็มีจำหน่ายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ